ดูกัน เบสก็จะเป็นฟักทองนะเป็นเห็ดหูหนูนะใส่ลงไปจ้ะ แล้วตามด้วยเห็ดจ้ะ เห็ดก็จะมีหลายเห็ดอ่ะ เห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรเห็ดหูหนูเห็ดชิเมจิเห็ดหูหนูเห็ด เนี่ยยาวๆนะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะเข็มทอง แล้วตามด้วยนี่ค่ะ ชะอมนะผักหวานแล้วก็เป็นใบแมงลักปิดฝา นะคะประมาณนี้นี่ ลองดูนะ เรียบร้อยนะคะ นี่คุณโรสยิ้มหน่อยโอเคน่ารักมาก นะคะนี่ โคตรคุ้มอ่ะ50 บาทโคตรคุ้มเลย นะคะ